จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในปัจจุบันมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ทำให้สถานศึกษาไม่สามารถจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ได้อย่างเต็มที่
ส่งผลกระทบต่อคุณภาพการจัดการเรียนการสอนเป็นอย่างมาก
รวมทั้งกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ พบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนลดลงอย่างต่อเนื่อง
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 โดยนายยงยุทธพรหมแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา พร้อมกับผู้รับผิดชอบในการพัฒนาคุณภาพการศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ได้เห็นถึงความสำคัญ และหาวิธีการในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ซึ่งมีวิธีการและกระบวนการขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ
ประกาศรับสมัครและคัดเลือกครูแกนนำกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินการ
จัดทำสื่อวิดีทัศน์กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ตามตัวชี้วัดที่ต้องรู้ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ประกอบด้วยสาระที่ 1 จำนวนและพีชคณิต สาระที่ 2 การวัดและเลขาคณิต สาระที่ 3 สถิติและความน่าจะเป็น เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ครูผู้สอนนำสื่อวิดีทัศน์ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามบริบทของโรงเรียน
สำหรับโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแปนนะครับได้นำสื่อวิดีโอการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับมาใช้ในโรงเรียนตั้งแต่ในช่วงสถานการณ์โควิดและในปัจจุบันที่โรงเรียนสามารถเปิดเรียนออนไซต์ได้นะครับทางโรงเรียนก็ยังนำมาใช้อยู่ด้วยเช่นกันนะครับส่งผลให้ในปีที่ผ่านมานี้นะครับโรงเรียนมีผลคะแนนโอเน็ตรายวิชาคณิตศาสตร์สูงถึง 42.30 คะแนนครับ
ค่ะสำหรับโรงเรียนบ้านหนองไผ่ดุสิตประชาสรรค์นะคะ เราได้นำคลิปการสอนนะคะ จากทางสพป.ขอนแก่นเขต 5 ที่ได้จัดทำขึ้นนะคะส่งให้นักเรียนได้เรียนรู้ทั้งที่บ้านแล้วก็ที่โรงเรียนนะคะ ซึ่งก็ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ครบทุกตัวชี้วัดนะคะ และที่สำคัญส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในกลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์นั้นเพิ่มสูงขึ้น และ ส่งผลให้ผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต นะคะ สูงกว่าปีที่ผ่านมา แล้วก็สูงกว่าระดับประเทศด้วยนะคะ และในวันนี้ทางโรงเรียนก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางสพป.ขอนแก่นเขต 5 ค่ะ ที่ได้สนับสนุนนะคะ ให้มีการจัดทำสื่อคลิปการสอนดีๆนะคะ ให้กับกลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์ด้วยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
สำหรับการนำสื่อการสอนคณิตศาสตร์ป .6 ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนบ้านสะอาด ผลตอบรับที่ได้ก็คือนักเรียนนี่มีความสนใจในสื่อการสอนตัวนี้เป็นอย่างมาก ทั้งยังมีข้อดีที่เราสามารถเนี่ยครับเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา สามารถเรียนซ้ำกี่รอบก็ได้ ซึ่งจะเห็นได้จากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านสะอาดในชั้นป .6 เนี่ยในการทดสอบความรู้นะครับระดับชาติขั้นพื้นฐานนะครับโอนิตที่ผ่านมามีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับ มีผลเฉลี่ยนั้นสูงขึ้นกว่าปีที่แล้ว แล้วก็สูงกว่าระดับประเทศต้องขอขอบคุณทางทีมงานนะครับ ที่ได้จะทำสื่อดีๆนี้ขึ้นมา หวังไว้ว่าโอกาสหน้านะครับ ปีการศึกษาถัดไปนะจะมีสื่อดีๆอย่างนี้ผลิตออกมาอีกขอบคุณครับ
จากการดำเนินงานในปีการศึกษาที่ผ่านมาทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ได้กำหนดเป้าหมายในการทำงานที่ชัดเจน มีการกำหนดไทม์ไลน์ที่แน่นอน และก็กำหนด ยุทธศาสตร์หรือว่ากลยุทธ์ในการจัดการ มีการตอกย้ำและก็มีการดำเนินการจัดทำทันทีทำให้ผู้เรียนนั้นได้รับสื่อการเรียนการสอนที่ มีประสิทธิภาพที่มีความหลากหลาย และก็ เข้ากับบริบทของโรงเรียน และสถานการณ์การแพร่ระบาดของการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนในกลุ่มสาระ คณิตศาสตร์ ในการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ป.6 นั้นมีค่าคะแนนเพิ่มขึ้นถึง 7.53 คะแนน ซึ่งสูงกว่าทุกกลุ่มสาระที่ดำเนินการสอบชั้นป.6 ที่ผ่านมา ถือว่าสื่อนี้ มีประสิทธิภาพและมีคุณภาพใช้ได้ทุกที่ทุกเวลามีประโยชน์กับผู้เรียนอย่างมาก ควรจะดำเนินการทำต่อไปในปีการศึกษาที่จะถึงนี้ ขอบคุณครับ